สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า วันนี้ยายสุ่มจะมานึ่งปลาเนาะ ผักกันนี่แหละจ้ะ ผักก็จะมี ดอกฟักทอง ฟักทองอ่อนเนี่ย ติดเนี่ย ยายสุ่มเก็บมากินเลยจ้ะเนี่ย หมากอ่อนเพิ่น เก็บมาเบิดเลยจ้ะ แล้วก็มีบวบสองลูกอืมดอกบวบสองลูกแล้วก็ กวางตุ้ง สิมานึ่งปลาส้มเนาะจ้ะ เนี่ยปลาส้มน้องเพิ่นเอามาฝากแต่ สหสขันกาฬสินธุ์ เพิ่นจะมาล้าง ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเอาไปนึ่ง รองก้นหม้อก็จะมีตะไคร้ มีใบแมงลักผักอีตูจ้ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดล้างปลากันเนาะจ้ะ หนึ่งตัวหนึ่งจ้ะ ได้มาฝากสองตัว ล้างก่อนเดี๋ยวมันจะเค็ม พี่น้องจ้ะให้ยายสุ่มล้างก่อน เห็นบ่จ้ะ ล้างทำความสะอาดปลา ยายสุ่มสิเอาเข่าเพิ่นออกเลยเด้อจ้ะ เข่าในท้องเพิ่น สิจกออกเบิดเลยจ้ะ คิดว่าเพิ่นสิเค็มอยู่ดอกเนาะจ้ะ ล้างทำความสะอาดเลย พอได้ทอดจ้ะนึ่งเอา ทีนี้เราก็จะมา ใส่หม้อนึ่งเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ในก้นหม้อยายสุ่มก็ใส่เนาะค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็ข่า ใบมะกรูดนั่นแหละจ้ะ รองก้นหม้อเพื่อให้มันหอม แนวสิเอาลงก่อนก็แม่น เอาปลาลงก่อนนะจ๊ะนึ่งไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยหาเอา เพราะว่ายายสุ่มสิเอาลงสามขั้นตอนเอาปลาไปนึ่งก่อน สัก ห้านาที แล้วค่อยมาเอาฟักทองกับบวบลง แล้วเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็น ไอเนี่ยจ้ะ อะไรนะ กวางตุ้งเพราะว่าเอาปลาขึ้นก่อน ยายสิสุ่มสิลงสามรอบเนาะจ้ะขันเอาลงพร้อมกันเทียเดียวเพิ่นสิเปื่อยแห้งมันจะไม่น่ากินนะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกที่หนึ่งนะจ๊ะ น้องจ๋าระหว่างที่เรารอปลาได้ที่เนาะ เดี๋ยวสุ่มสีผ้ามาเตรียมเนี่ย บักพริก กับกระเทียมปอก ไปขัวตำแจวเนาะจ้ะ อืม นี่จ้ะ ถ้ากระสิปอกพริกกระเทียม ไปขัวตำแจวเนาะจ้ะ ค่อยเบิ่งกันอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว มีหอม มีกระเทียม และพริกยายสุ่มสิขัวเนาะจ้ะ ระวังล่อปลาได้ที่ใส่ผัก ยายสุ่มก็จะขัวไฟอ่อนๆ โอเค ปลาคือสิได้ที่แล้วเนาะพี่น้องมาตั้งกระทะบักพริกไว้หั่นละ เดี๋ยวสิมา ว้าว ปลาน่าจะได้ที่แล้วค่ะ แล้วสิมาทยอยเอาผักลงมาจ้ะ ก่อนอื่นเอาใบแมงลักลงก่อนนี่กบตรงตัวปลานี่แหละ น้องบวบ โอ้ยเห็นบ่พี่น้องจ้า เอาบวบลงก่อน บวบสองลูกจ้ะ ฟักทอง ฟักทองอ่อนหนึ่ง หนึ่งเป็นผักเลยเนาะพี่น้อง โอ้ยยายสุ่มกระเทียมสองอย่างพร้อมกันนี่จ้ะ ขัวพริกพร้อม เอาตัวมันสุกอย่างนี้ลงก่อนเนาะจ้ะ สักห้านาที สิบนาทีค่อยว่ากัน เดี๋ยวอีกค่อยมาเอา มาเอากวางตุ้งกับดอกฟักทองลงทีหลัง ปิดฝาเนาะจ้ะ ระหว่างถ้าเลาะเลาะผักได้ทีเนาะพี่น้อง แล้วสุ่มก็จะพามาขัวบักพริกนี่จ้ะ เห็นปะ ขัวบักพริกตำเจียว กินกันหนึ่งปลาส้มนะจ๊ะ เวลานี้ตำเจียวที่ตำลายเลยด้วยจ้ะ จะบ่เป็นข้าวเหนียวตุ๋ยเด้อ จะเป็นข้าวเจ้าเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งจ้ะมันจะยาว สุดท้ายแล้วก็คือ ผักกวางตุ้งแล้วนะคะ บวบกับไอ้ฟักทองอ่อนนั้นเริ่มสุกแล้วจ้ะ ก็จะมาใส่กวางตุ้ง อันนี้ก็สิใส่บโดนจะประมาณนึ่งประมาณห้านาทีได้มั้ง ยายสุ่มก็จะ ปิดแก๊สมาจ้ะ เพราะว่า ให้เพิ่นอันนี้สุกหลายมันบ่แซ่บ ปลาตัวหนึ่งแต่ผักเต็มหม้อเลยจ้ะ <laughs> ปลาหนึ่งตัวค่ะ อุ๊ย พริกไปนำเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดสองอย่างพร้อมกัน จ้ะ ทีนี้เราก็ปิดฝาได้เลย เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเนาะ มาดูกันพี่น้อง พอละจ้ะ ยายสุ่มพอละซ้ำนี่ ปิดแก๊สได้เลยจ้ะ อืม กำลังน่ากินนึ่งปลาเนาะ ทีเนี้ยเอามาเบิ่งเจียวกันไป คั่วบักพริกตำเจียวนี่ได้แล้วยัง ได้ที่หรือยัง อืม สุกก็เฮ็ดสองอย่างพร้อมกันเนาะจ้ะหนึ่งปลาแล้วก็คั่วพริก ฮะ ไปเบิ่งยายสุ่มปรุงแนวไหนตำแจ่ว <laughs> เอาไปใช้ได้นะสูตรยายสุ่มอะ น้องจ๋ามาเบิ่งสูตรยายสุ่ม คั่วแล้วละพริก คั่วสุกแล้วพอแล้ว ได้ที่แล้วจ้ะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อย ยายสุ่มสิโขกเป็นน้ำพริกเลยคือแป้งนัวนะจ๊ะหรือผงชูรสเนี่ย สองช้อนชา ตำแจ่วยายสุ่มที่ใส่หลายเนี่ยเดี๋ยวก็แกงหน่อไม้ ก็ตามด้วยเนี่ยพี่น้องจ๋าผงปรุงรสยายสุ่มตำแจ่วสูตรยายสุ่มด้วยจ้ะ สูตรยายสุ่มจะไม่เหมือนใครปะทีนี้เราไปตำกันเลย ตำทุกอย่างรวมกันเลยจ้ะ ยายสุ่มตำบ่คือหมู่ด้วยจ้ะ คือหยังวะติ คนอื่นยายสุ่มบ่ฮู้แต่ยายสุ่มใส่ผงอันนี้ ผงปรุงรสด้วยเด้อจ้ะ ก็จะปลาแดกยายสุ่มก็สิใส่ปลาแดกดิบเนาะจ้ะปลาแดกตอนพร้อมทั้งใส่ทั้งตอนทั้งน้ำเนาะจ้ะ มาเบิ่งตอนแล้วเนาะบัด นี่พี่น้องจ้ะ อืมพริกเต็มโคกเลยหอมหอม เนาะเรียบร้อยแล้ว มา อืม น่ากินไหมคะ อร่อยไหม อืม บักบวบ บักบวบแน่บักอื้ออ่อนแน่ เทิงบักบวบเทิงบักอื้ออ่อนล่ะพี่น้อง มาเอาปลาเลยทีนี้ ปลาอู้ว้าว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  ว้าย เนาะหนึ่งปลา ทุกอย่างพร้อมกินแล้วจ้ะพี่น้องจ้าหนึ่งปลา นึ่งปลาส้มปลาปลาตะเพียนปลาส้มแล้วตำแจ่วจ้ะเนี่ย แจ่วหน้าตาแซ่บแห้งเลยพี่น้องสูตรยายสุ่มใส่หอดรสดีได้อ นึ่งผักในสวน อันนี้ต้มจืดผักกาดดอง ใส่หมูผักกาดดอง น้องเคยยายสุ่มต้มดอกต้นนี้จ้ะได้สุ่มเลยบ่ได้ถ่ายเนาะจ้ะ ไปแล้วจ้ะพร้อมกินแล้วจ้ะ ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุ่มในเจ้อจ้ะฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากติดตาม ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ